สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาโครงงานเพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ รหัสวิชาทร02006 3 หน่วยกิต ระดับประถมศึกษา โดยนางสาวสุทธิสาเกาะลอย ตำแหน่งครูศูนย์การเรียนชุมชนตำบลแสนสุข ลักษณะรายวิชาโครงงานเพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ รหัสทร02006 มีระยะเวลาเรียนจำนวน 4 ครั้ง จำนวน 120 ชั่วโมง ประกอบด้วย 5 เรื่องได้แก่ เรื่องที่ 1 หลักการแนวคิดและความหมายของโครงงานเพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ เรื่องที่ 2 ประเภทของโครงงานเพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ เรื่องที่ 3 การเตรียมการวางแผนและขั้นตอนกระบวนการจัดทำโครงงานเพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ เรื่องที่ 4 ทักษะที่จำเป็นในการทำโครงงานเพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ เรื่องที่ 5 การสะท้อนความคิดเห็นต่อโครงงานเพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ วัตถุประสงค์ในการเรียน 2.1 เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจ ความหมายแนวคิดและหลักการของโครงงานเพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ 2.2 เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับการจำแนกประเภทของโครงงาน เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ 2.3 เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ ความเข้าใจ และมีทักษะในการทำโครงงาน เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ 2.4 เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ ความเข้าใจ สามารถเตรียมการและดำเนินการจัดทำโครงงาน เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ได้ 2.5 เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ ความเข้าใจ มีเจตคติที่ดี และสามารถสะท้อนความคิดเห็นต่อโครงงาน เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ สรุปเนื้อหา 1. หลักการแนวคิดและความหมายของโครงงานเพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ โครงงานเพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ โครงการเป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ทำการศึกษาค้นคว้า และฝึกฝนปฏิบัติด้วยตนเองตามความสามารถ ความถนัด และความสนใจ โดยอาศัยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ หรือกระบวนการอื่นๆ ไปใช้ศึกษาหาคำตอบ โครงการหมายถึงการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือหลายสิ่งที่อยากรู้คำตอบให้ลึกซึ้ง หรือเรียนรู้ในเรื่องนั้นๆให้มากขึ้น โดยใช้กระบวนการวิธีการศึกษาที่เป็นระบบ เป็นขั้นตอน มีการวางแผนการศึกษาอย่างละเอียด ปฏิบัติตามแผนที่วางไว้ จนได้ข้อสรุปที่เป็นคำตอบในเรื่องนั้นๆ 2. ประเภทของโครงงานเพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ โครงงานจะแบ่งออกเป็นประเภท 4 ประเภทคือ 1. โครงงานสำรวจ เช่น การสำรวจความคิดเห็นของวัยรุ่นต่อผู้สมัครในการเลือกตั้ง สำรวจแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติและวัฒนธรรม สำรวจความคิดเห็นของนักเรียนในเรื่องสภาพแวดล้อมของโรงเรียน 2. โครงงานศึกษา ค้นคว้า ทดลอง โครงงานประเภททดลองส่วนใหญ่มักเป็นโครงงานวิทยาศาสตร์ ส่วนโครงงานสังคมศึกษา สาธารณะ และวัฒนธรรม ส่วนใหญ่เป็นโครงงานศึกษาค้นคว้าเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่น พระสุพรรณกัลยามีจริงหรือไม่ โครงการรวบรวมวรรณกรรมพื้นฐานของภาคอีสาน โครงการรวบรวมสถานที่ท่องเที่ยวในภาคเหนือ โครงการขุดหาวัตถุโบราณ 3. โครงงานสิ่งประดิษฐ์ ในการทำโครงงานสิ่งประดิษฐ์นี้จำเป็นต้องอาศัยองค์ความรู้ที่มีพื้นฐานในการทำงาน โดยอาจมาจากการสำรวจ ศึกษาค้นคว้าหรือได้ทฤษฎีมาก่อน ซึ่งสิ่งต่างๆที่กล่าวมานี้ย่อมเป็นรากฐานที่ดีต่อการสร้างสรรค์โครงงานสิ่งประดิษฐ์ ยกตัวอย่างเช่น การวิจัยคิดค้นยาใหม่ๆในการรักษาโรคต่างๆ การประดิษฐ์เครื่องมือทางการแพทย์ใหม่ๆ ขนมไทยตำรับสมัยพระนารายณ์ เครื่องแยกขยะในชุมชน เครื่องมือเครื่องใช้ในการจับสัตว์น้ำที่ทำมาจากวัสดุและภูมิปัญญาพื้นบ้าน 4. โครงงานประเภทพัฒนาผลงาน เป็นการศึกษาเรียนรู้เพื่อพัฒนาผลงานเดิมที่มีอยู่แล้วให้มีประโยชน์มีคุณค่าหรือมีประสิทธิภาพมากขึ้น มี 2 ลักษณะ 4.1 การพัฒนาโครงงานเดิมที่มีผู้ศึกษาไว้แล้ว 4.2 การพัฒนาชิ้นงานเดิมที่อยู่แล้วในท้องถิ่นหรือชุมชน การวิเคราะห์หลักสูตรเพื่อกำหนดหัวข้อโครงงาน การวิเคราะห์หลักสูตรเพื่อกำหนดหัวข้อโครงงานเป็นกระบวนการที่สามารถส่งเสริมทักษะการคิดและวิเคราะห์แก่ผู้เรียนเป็นอย่างดี มีจุดมุ่งหมายสำคัญ 2 ประการ 1. เพื่อให้ผู้เรียนสามารถทำโครงงานได้สอดคล้องกับหลักสูตร 2. เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะการอ่าน คิด วิเคราะห์ และเขียน ลักษณะของโครงการที่ดี 1. เลือกทำตามความสนใจ 2. เป็นการศึกษาเชิงลึก 3. สอดคล้องกับหลักสูตร 4. เป็นเรื่องที่สำคัญและน่าสนใจ 5. ความคิดสร้างสรรค์ 6. สามารถนำไปใช้ได้จริง ลักษณะของโครงการที่ดีต้องสะท้อนให้เห็นถึง 1. ความสำคัญของทุกส่วนประกอบ 2. ความสมเหตุสมผล 3. ความชัดเจน 4. สามารถตอบคำถามเหล่านี้ได้คือ จะทำอะไร ทำเพื่ออะไร ทำให้ใคร จะเริ่มทำและเสร็จเมื่อใด มีประโยชน์อะไรกับใคร ใครเป็นผู้ทำ ที่ไหน ใช้งบประมาณเท่าไหร่ 5. สามารถตรวจสอบความสำเร็จได้ ส่วนประกอบของโครงงาน 3.1 ชื่อโครงงาน 3.2 หลักการและเหตุผล หลักการหมายถึง ข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงที่ไม่มีผู้ใดปฏิเสธได้ เหตุหมายถึง สภาพบางอย่างที่ควรได้รับการแก้ไขหรือพัฒนาที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้การนำเทคนิค วิธีการหรือกระบวนการแก้ปัญหาหรือพัฒนา ผลหมายถึง ข้อมูลที่แสดงให้เห็นถึงสิ่งดีๆ ที่คาดหวังว่าจะเกิดขึ้นภายหลังจากที่ได้นำวิธีการเทคนิคหรือกระบวนการมาใช้ 3.3 วัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์ต้นทางแสดงให้เห็นว่าคืออะไร หรือจะทำอะไร มีลักษณะของข้อความคือ วัตถุประสงค์ปลายทางแสดงให้เห็นผลลัพธ์ที่จะเกิด จากโครงงาน 3.4 เป้าหมายเป็นการแสดงให้เห็นถึงผลผลิตที่จะเกิดขึ้นเมื่อสิ้นสุดกระบวนการทำงาน มี2ลักษณะ เชิงปริมาณ หมายถึงผลผลิตหรือผลงานที่สามารถนับได้ เชิงคุณภาพ หมายถึง การแสดงให้เห็นคุณค่าหรือประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับผลผลิต 3.5 ระยะเวลาในการดำเนินงาน 3.6 สถานที่ดำเนินงาน 3.7 งบประมาณ 3.8 วิธีดำเนินงาน 3.9 การประเมินผล 3.10 ผลที่คาดว่าจะได้รับเป็นประโยชน์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการนำชิ้นงานไปใช้ 3.11 ผู้รับผิดชอบโครงงาน 3.12 ที่ปรึกษาโครงงาน การเขียนรายงานผลการดำเนินโครงงานมีส่วนประกอบคือ 1. บทคัดย่อ เป็นการสรุปภาพรวมของการทำโครงงานประกอบด้วยวัตถุประสงค์ ความสำคัญ วิธีการและผลที่รับการทำโครงงาน 2. กิตติกรรมประกาศ เป็นการแสดงความให้เกียรติและยกย่องบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการให้คำแนะนำ 3. คำนำ แสดงให้เห็นถึงจุดมุ่งหมายการทำโครงงานให้ผู้อ่านทราบภาพรวม 4. สารบัญ 5. สารบัญตาราง 6. สารบัญภาพ 7. บทนำ ประกอบด้วย 7.1 หลักการและเหตุผล 7.2 ความสำคัญ 7.3 วัตถุประสงค์ 7.4 ขอบข่ายของการทำโครงงาน 7.5 นิยามศัพท์เฉพาะ 7.6 ผลที่คาดว่าจะได้รับ 8. เอกสารข้อมูลที่เกี่ยวข้อง 9. วิธีการดำเนินงาน 10. ผลการดำเนินงาน 11. สรุปอภิปรายผลและข้อเสนอแนะ 11.1 สรุปเป็นการแสดงข้อมูลในส่วนที่เป็นวัตถุประสงค์ วิธีการดำเนินงานโดยย่อ 11.2 อภิปรายผลเป็นการเขียนอภิปรายเหตุผลหรือสาเหตุที่ทำให้ผลงานออกมาในทำนองน่าพอใจ ไม่น่าพอใจ สอดคล้อง ไม่สอดคล้อง กับผลงานที่คนอื่นทำไว้และอื่นๆ 11.3 ข้อเสนอแนะ เป็นการเขียนเพื่อเสนอแนะแก่ผู้อื่นที่จะทำโครงการในเรื่องเดียวกัน หรือคล้ายกันให้สมบูรณ์มากขึ้น 12. บรรณานุกรม 13. ภาคผนวก เป็นข้อมูลอื่นๆที่ไม่สามารถหรือไม่เหมาะสมจะนำมาใช้ในตัวเนื้อหาหลักที่กำหนดไว้ตามสารบัญ ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหานะคะ เราลองมาดูใบงานที่ 1 ที่ครูจะให้กันเลยนะคะ ค่ะ ใบงานที่ 1 คำชี้แจง ให้ผู้เรียนตอบคำถามให้สมบูรณ์ ข้อที่ 1 ให้ผู้เรียนบอกหลักการของการทำโครงงานเพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้มาอย่างน้อย 3 ข้อ ข้อที่ 2 ให้ผู้เรียนบอกแนวคิดของโครงงาน เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้มาอย่างน้อย 3 ข้อ ข้อที่ 3 ให้ผู้เรียนสรุปความหมายของโครงงาน เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ตามที่ผู้เรียนเข้าใจมาพอสังเขป ข้อที่ 4 ให้ผู้เรียนสรุปความหมายของการเรียนรู้แบบโครงงาน ตามที่ผู้เรียนเข้าใจมาพอสังเขป ข้อที่ 5 ให้ผู้เรียนสรุปความสำคัญของโครงงานเพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ตามที่ผู้เรียนเข้าใจมาพอสังเขป ข้อที่ 6 ให้ผู้เรียนจำแนกประเภทของโครงงาน เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้มาพอสังเขป ข้อที่ 7 ให้ผู้เรียนบอกประเภทของโครงงานที่จำแนกตามวัตถุประสงค์ว่ามีอะไรบ้าง ข้อที่ 8 ให้ผู้เรียนบอกลักษณะของโครงงานที่เป็นการสำรวจ รวบรวมข้อมูลพร้อมยกตัวอย่างประกอบ ข้อที่ 9 ให้ผู้เรียนอธิบายตัวแปรของโครงงานที่เป็นการค้นคว้า ทดลองตามที่ผู้เรียนเข้าใจมาพอสังเขป และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 10 ให้ผู้เรียนยกตัวอย่างโครงงานที่เป็นการสร้างประดิษฐ์คิดค้นตามที่ผู้เรียนสนใจมาอย่างน้อย 3 ตัวอย่าง ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาและใบงานในครั้งที่ 1 ของวิชาโครงงานเพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ทร 02006 สำหรับเนื้อหาครั้งที่ 2 จะเป็นเรื่องอะไรนักศึกษาลองติดตามดูนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ